สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่กับผมบ่าวนายครับ ช่องนายพาเล่นกินเที่ยว channel ครับวันนี้ว่าพี่น้องมาชิมก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้านครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าติดทางดำเลยนะครับ ทางไปเขื่อนราษีไศลนะครับ นี่ครับเส้นทาง เรามาแต่ทางเขื่อนราษีไศลครับ นี่ก็สิไปสู่ทางหลวงหมายเลข2083ครับ ปากทางหัวขัวครับ ไปราศีแล้วก็แยกส้มป่อยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่หน้าร้านนะครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ นี่หน้าร้านครับ พี่เต็มก๋วยเตี๋ยวนะครับ เส้นเล็กครับนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยสวัสดีนะตัวเล็ก ครับ อีหยังก็หยัดกอกบุย
ญาติกล้องมาให้เลย
พิเศษพิเศษครับ เอาแบบพิเศษด้วยครับ
ครับครับ
กำลังเก็บอยู่กำลังเก็บอยู่ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวจัดให้เขาได้จัดให้เส้นเล็กพิเศษ
แม่ค้าในคล่องแคล่วว่องไวเลยครับนี่ถนนหลวงครับติดทางครับผ่านแวะมาได้เลยครับ มีส้มตำไก่ย่างนะครับ มีเบิดทุกอย่าง ส้มตำไก่ย่างครับ ทางผ่านไปเขื่อนราษีไศลครับ โอ้ติ๋มจ๋าครับร้านติ๋มจ๋านะครับ บ่ได้ไปไสหรอกครับช่วงนี้ โคระบาด <laughs> โคระบาด เปื่อยบ่ มาแล้วครับชามโตๆนะครับ พิเศษ ร้านติ๋มจ๋าครับ แวะได้ครับท่านแวะได้ครับ มาเที่ยววัดศรีบึงบูรหรือว่า เขื่อนราษีไศลกับแวะได้ครับลูกชิ้นแซ่บอย่างดีเลยครับลูกชิ้นแซ่บ
ตัวละ30 บาทค่ะ30
30ครับ โอ้ โอ้
เดี๋ยวไปเก็บขึ้นมา
ส้มสายชูครับ ผักซอสโต๊ะครับ น้ำปลาครับน้ำปลา
ง่ายภาพไป เอาอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวให้โอเปมา
นี่ครับ
โอเปมา
จวดจาดฟาดบึ้มเลยครับ เส้นนุ่มครับพี่น้อง ลูกชิ้นแซ่บ โอ้ลมหนาว
เจ้าหนาหนาวมันเกี่ยวกับปลูกหรอกได้เวลา โอ้ หนาวมัน ข้าวน้องมาข้าวน้องมา เป็นนั่งเดี๋ยวมา โอ้ยายไปหัวแป๊บหนึ่งนะ
มีกากหมูหอมครับ กากหมู
โอ้ยน้องลงมาที่แล้ว นายเล่นทีข้าวเที่ยวนาย
มาครับแซ่บๆครับ นะครับ กากหมูตอนใหญ่ๆเพิ่นขัวใส่ กระเทียมเจียวครับกากหมูหอมครับ แล้วก็มีพริกเผาครับ พริกตำ พริกป่นล่ะ ใส่พริกเผา อืม นะครับ นี่
อยากไปลูก
แม่ค้าให้ข้อไก่นะครับ นะครับ ร้านนี้ก็มีเห็นบ่กากหมู ตัวชูโรงครับ กากหมูกรอบๆครับ หอมๆ หอมกระเทียมเจียวกากหมูครับ เพิ่นเฮ็ดเองครับ
ไก่สิแล่นมาตำ เข้ามาเด้อลูก เข้ามา มาเอาเร็ว เนี่ย ไก่ ไก่โพด กินไก่โพด กินอยู่ เนี่ย ไก่โพด
กินแซ่บ
ตักใส่เขาทุกอย่าง จ้าง รถหยัง แม่เราก็กลับเมื่อตีสี่อยู่ที่นี่ ก็ที่นี่เลย
กระเทียมเจียวกากหมู สุดยอด ตักเอาน้ำจักหน่อยครับ ครับ นะครับ พอแล้วครับ ซดนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องนายพาเล่นกินเที่ยวด้วยนะครับ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ